ซี้ ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
สวัสดีครับมายินดีต้อนรับสู่รายการคู่ซี้ตีเนียนครับมาวันนี้น้องพิมพ์พี่จะบอกให้นะว่าพี่พาพิมพ์มาเนียนคนพิเศษจริงๆคนนี้ไม่ธรรมดาคนนี้เนี่ยระดับเทพ
สวัสดีค่ะ หืม เฮ้ย
เทพจริงๆเทพในเรื่องของอะไรเนี่ยต้องไปเจอเขาเลยดีกว่า
เทพในเรื่องของอะไรอะแล้ว ไม่ผิดหวังนะทริปเนี้ย
มาถึงบ้านเขาแล้วเนี่ย
พาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าว่าใครที่พี่ลิจะพาเรามาเนียนกับเขา
เฮ้ยคนนี้เทพจริงๆสวัสดีครับเทพ
เทพอะไรเนี่ยนี่บ้านเขาเหรอ สวัสดีค่ะใครอะ
อยู่ไหมฮะ สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับนี่
สวัสดีโอ้ยมาเยี่ยมถึงบ้านเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงฮะเยี่ยมถึงบ้าน
สวัสดีพี่โดม
สวัสดีจ้า
นี่เพื่อนรักผมเพื่อนรักผมไม่ได้เจอกันตั้งแต่เด็ก
ใช่ เจอกันตั้งแต่เด็กครับ
ตั้งแต่เด็กเหรอ
นี่อายุ 15
14 15
หน้าเขาอ่อนกว่าพี่ลิเยอะเลยอะ
อุ้ยตายแล้วโอ้ก็เขาหล่อขั้นเทพ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกแหมพูดอย่างนั้นแล้วจ๊ะ
ไม่ใช่แค่ความหล่อที่เทพมีเดียวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่โดมเรื่องความสามารถเขาก็ขั้นเทพเหมือนกันตอนนี้เป็นถึงผู้บริหารค่ายเพลงด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โหจริงค่ายเล็กๆครับเริ่ม
หมายความว่า
โปรดิวเซอร์ทุกอย่างทำอะไรเองนี้หมดเลย
เราเปิดมาได้6 เดือนใช่ครับ produce บางงาน
ค่ะ นี
หมายความว่าไง
แต่ว่าควบคุมการผลิตทั้งหมดถ้า produce เรื่องเพลงเนี่ยบางอัลบั้มครับ
่ ค่ะ
บริษัทของคุณเนี่ย ทำการผลิตเพลงขึ้นมาแล้วจัดจำหน่ายขายเพลงเองด้วย
ใช่ครับ
โดยที่ไม่ต้องมีค่ายใหญ่ๆมา support เราเลยเห็นไหม
ไม่ ใช่ครับ
เรียกได้
เรา
ล่ะ
ว่า
ทำเอง
ใจสู้ไม้เก่งให้งั้นวันนี้ขออนุญาตเราสองคนเข้าไปเนียนข้างใน
ขอไปดูหน่อยว่าคุณทำอะไรที่นี่
ว่า
เชิญครับผม
มีอะไรบ้าง
ไป
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ไปค่ะคุณผู้ชมไป
ฮะ
ท่าทางจะไม่ธรรมดาแล้วล่ะค่ะ ก็แม้วันนี้บอสใหญ่แห่ง Iconic Record ดีกรีความหล่อระดับเทพ พาทัวร์ด้วยตัวเองสักขนาดนี้ ไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้คือห้องอะไรครับคุณ
ดูห้องอัดกันก่อนอันนี้ก็เป็นเหมือนห้องที่เป็นน้ำพักน้ำแรงของผมทั้งชีวิต
อ๋อสวัสดีครับ
เป็นห้องอัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมา
นี่คือ
อันนี้เป็นชุดทำงานของพี่ฮะ
ง่วง
ทำไมพี่แต่งตัวหล่อกว่า
อันนี้ คุณบราวน์ครับ Mommy Daddy เพิ่งเสร็จซิงเกิลใหม่ไปฮะ
งานไม่ แต่งตัว
เหรอครับพี่บ่าวนี่ก็คือหนึ่งในศิลปิน
พี่เบา
เป็นนักร้องนำใช่เป็นศิลปินของ
ของเรา นักร้องนำพี่บ่าว
Iconic พี่บราวน์ครับ
พี่บ่าวโอเคเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันว่าพี่เขาดนตรีแนวไหนอะไรเงี้ยขอดูสถานที่ก่อน
ว่าเป็นยังไงนะครับได้ครับผม
ค่ะ
ฮะ
ก็เป็นห้องอัดห้องนี้เราใช้ผลิตผลงานใช่อันนี้ก็เป็นห้อง
อันนี้คือห้องไว้อัด ครับ
control มีมิกเซอร์
อุปกรณ์ แต่ละไอตัวนี้นะแต่ละอันนี่เขาก็แบบว่ามีพี่
อาจจะได้พวกความสำเร็จ
ใช่นี่เป็นพวก
โดมรู้หมดเลยเหรอคะว่ามันใช้อะไรยังไงบ้าง
ใช่ผมเป็นคนเลือกซื้อด้วยตัวเองหมดเลยครับแม้แต่
ค่ะ
แล้วฮะ
การวางระบบก็เป็นคนวางระบบเอง
เพราะว่าอะไรคุณชอบมันตั้งแต่เด็กมาเรื่องเพลง
ผมเรียน Sound Engineer มาคือ
ก็คือรู้ว่าต้องเสียบอะไรเสียงอะไรเป็นยังไง
ถูกต้องครับ
โอ้ยเข้าไปดูรีบไปดูข้างบน
อันนี้คือข้างในข้างใน
ได้ครับ
เลย
ได้ไหมฮะไปดูข้างใน
ได้ครับ
และห้องแรกที่หนุ่มโดมภูมิใจนำเสนอก็ห้องนี้ล่ะค่ะ ห้องทำงานของบอสโดมเขานั่นเอง
เมื่อกี้มันเป็นเหมือน control room ใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น studio room
ครับ
เวลาที่น้องพิมพ์มาเคยมาอัดเสียงร้องอะไรก็จะมายืนอัดกัน
ครับ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้
ใช่มันกว้างขวาง
อ๋อก็ยืนร้อง
ใช่
มากเลยอะ
ตรงนี้
ห้องเราเราเน้นอัดเครื่องดนตรีสด
ไลฟ์เลย
คือเราจะเน้นดนตรีสองประเภท
ครับ
Electronic Music กับ Rock Music เป็นหลัก
ค่ะ นั่นคือสิ่งที่พี่โดม
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่คุณถนัดไหม
ชอบ
ใช่สิ่งที่เราถนัดเป็นจุดแข็งของเราแล้วก็เรามีมิสเตอร์ไซมอนเฮนเดอร์สันเ
สำหรับค่ายของคุณ
ค่ะ
ป็นโปรดิวเซอร์จากอังกฤษ
ครับ ครับ
มาเป็น Exec ที่นี่ให้
อ๋อมาควบคุมในเรื่องของการผลิต
Executive Producer ใช่ซึ่งเขาจะถนัดเรื่องใช่เขาจะถนัดเรื่องแนวเพลงแบบนี้
อันนี้คืองานเขาเรียกว่างานเบื้องหลังไหมที่คุณทำอยู่นี้
งานเบื้องหลัง
ก็คือเป็นงานประจำทุกวันน่ะตื่นเช้ามาทำเงี้ย
งานเป็น ถูกต้องตื่นมาผมมานี่ละผมอยู่ในห้องอัดผมมองว่าน้องคนไหนที่ส่งคลิปมาให้เราแล้วดีคือการปั้นคนด้วยน้องที่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องมาพร้อมพอ
อ๋อ ครับ
ต้องมีของ
อ๋
สมควรต้องมีของ
มาแล้ว
อแต่งเต็มหนวดเหนือชุดเชิ้ตมาพร้อม
พอสมควรหนวดเบอร์ หมายถึงว่าต้องมีฝีมือด้วย
ทำไม มีฝีมือด้วย
แต่งเต็มเดี๋ยวไปซื้อเสื้อผ้ากันใหญ่เลยยุ่งต้องมีฝีมือด้วย
เอาไปดูห้องอื่นกันครับเดี๋ยวไปดูดี
ครับได้ครับ
ห้องอื่น
กว่าครับ
ได้ครับ
ห้องอื่น
จริงๆอันนี้เหมือนเป็นส่วนของลาวส่วน
โอ้
เรา
เขาเรียก
คุณมีเล้าช่วยในบริษัท
มีเรา
นันทนาการ
คุณ
ลาวแต่ไม่ใช่แบบมีผู้หญิงมานั่งข้างๆนะ
มีเรา อ๋อเป็น
โอเค
ไม่ได้
โซนพัก
พัก
พัก
ผ่อน
ผ่อน
ผ่อนสันทนาการเหมือนคลับนี่นะเอามี
คือสันทนาการถูกต้องเป็นคลับ
ตีพู
เล่นพูเล่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
กัน เวลาคิดงานไม่ออกก็มาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้องคือผมมองว่าที่เนี่ยเราจะพยายามไม่ทำทุกที่เป็นโต๊ะทำงานเป็นห้องประชุมอะไรไม่เอาไม่ชอบ
ครับ เออ
เครียดๆก็มาเบรกพักผ่อนก่อน
บางทีน้องคนไหน
เออ
แบบทำตัวเริ่มแบบไม่ค่อยเข้าท่าแล้วน้องมาชวนมาเล่นพูลซะหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ
ออก
เล่น
อ่า
จากทางอ้อม
แล้วอาจจะมี
อ่า
แล้วก็มีการเทศสั่งสอน
ก็สั่งสอนกันไปตรงนี้ อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
สั่งสอน
กันบ้าง
อ
ครับนี่เป็นห้องซ้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยโอ้โหนี่โอ้โหพลิ้วพี่
ครับ
เฮ้ย อันนี้วงคุณเล่นตลกด้วยเหรอ
วันนี้คนนี้เขาเล่นกลเล่นเกินเก่งมากเลยนะ
เล่นกลได้ด้วย
คนนี้เหรอโอ้โหผิวเนาะผิว
ใช่ฮะเล่น เร็วมากมาก
ไม่นี่คือห้องซ้อม
เป็นห้องซ้อมครับ Mummy Daddy ฮะ
วงอะไร อ๋อ
แนวเพลงต้องเป็นแนวน่ารักกุ๊กกิ๊กแน่เลยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่า Celtic Rock
Celtic Rock นะ
ร็อกที่มาจากพวกสกอตแลนด์นะฮะ
ไม่รู้จัก ที่นี่รู้จักเหรอ Celtic Rock อะ
ไม่รู้จัก
ฟังไหม
ฟังนี่ลองดู
ลองไหมฮะ
ซิงเกิลเขาปล่อยแล้วด้วยนะ
ปล่อยวันนี้ที่คุณมาเลย
เพลงอะไรเพลงอะไร
Strawberry Crazy
Strawberry Crazy เอาฟัง Strawberry Crazy แล้ว
ลองดูลองดูลองดู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้โหมีแนว
ชอบนะฮะ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้โห
ทางของฉันชอบมาก
ครับเป็นนักดนตรี
แล้วนอกจากวงนี้เรามีวงอื่นอีกไหมฮะ
มีครับ The Poison ครับก็เป็นน้องๆครับ
มี The Poison ด้วยสวัสดีค่
แอนวันนี้
สาวๆมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ะ
ครับนี่น้องแปมมาเข้ากล้องหน่อย
น้องแปมสวัสดีฮะ
เซ็กซี่มากเลยด้วยเป็นไงล่ะ
โอ้เพิ่งตื่นนอนเพิ่งตื่นนอน
วงนี้จะเป็นแนวไหนฮะแนวไหน
จริงๆมี 3คนครับเป็น electronic pop ครับผม
อ๋อ
ค่ะ
electro pop เขาเรียกก็จะเน้นแบบสนุกสนานลองให้โชว์ซะหน่อยไหม
นี่ก็ Hey, what my friends call. Wanna go out? Let's sing out, yeah, let's sing out. 1, 2, 3, shout. La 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 la. Dress up. Put your lipstick on. Mwah. Now your confidence. Yeah. Are we going anywhere? We going everywhere. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Out with my girlfriend. Oh yeah. Oh yeah. Out with my girlfriend.
Oh yeah!
โอ้ย
Oh yeah!
ทำได้โอ้ย
Girlfriend! My girlfriend!
โอ้ย
โอเค
เป็นไงล่ะ
นะอันนี้ก็คือน้องๆที่
นะมีคนร้อง
The
เรา cast
ไห้
Poison
The
มา
ครับผมอันนี้เป็นออดิชั่นครับ
Poison นะคะ ขอให้เด็กๆในสังกัดพี่โดมประสบความสำเร็จแล้วกันนะคะ
ทุกคน
ขอให้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับบรรยากาศสนุกสนาน
ครับ
น่ารักอ่ะ
มากเลยนะการทำงานของเขานะ
จริง
ครับ
ไปหาที่นั่งคุยกับพี่โดมดีกว่านะครับขอบคุณนะคร
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณนะค
ับ
ครับ
ะ
เชื่อแล้วใช่ไหมล่ะคะว่าผู้ชายอย่างโดมปกรณ์ลัมไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แล้วข่าวที่ว่าติดหล่อถึงขั้นหลงตัวเองจะจริงไหมนะ
คุณคิดว่าคุณเป็นคนหล่อไหมเดิน
อันนี้ผมพูดตรงๆแบบถ้าจะหมั่นไส้ก็หมั่นไส้กันไปเลยนะ
เออ เออ
เขาไม่
ฮะ
ได้หล่อหรือว่าดูดีอย่างนี้เพราะวิตามินอย่างเดียวนะ
ครับ
ครับ
เอ้ยเขามีอาหารเสริม
อะไรฮะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
ได้เห็นหนุ่มโดมในบทบาทของบอสใหญ่เจ้าของค่ายเพลงที่ต้องดูแลทุกอย่างเองแบบนี้ ชักอยากจะรู้แล้วสิคะว่าตัวตนที่แท้จริงของผู้ชายหน้าหล่อคนนี้จะเป็นยังไงกันแน่
เอาละครับเรามาคุยกับพี่โดมในเจาะลึกกันบ้าง
ได้ครับลีครับ
ค่ะ
คุณคิดว่าคุณเป็นคนหล่อไหม
ธรรมดาครับธรรมดา
แรงม
เออ
ธรรมดาธรรมดา
าก กล้าถามเขาได้ยังไง
แล้วกล้าตอบได้ไงไม่หล่อ
เอาหน้าไปเทียบเขาสิเอาหน้าไปเทียบให้คุณผู้ชมตัดสิน
ผมยังคิดว่าผมหล่อเลย ไม่หรอกแล้วคุณมีวิธีการดูแลตัวของคุณเองไงบ้าง
แล้วแต่
ผมว่าออกกำลังกายสำคัญนะคุณลีนะถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างเรา refresh สมองก็รู้สึกว่าปลอดโปร่ง
อ่า
อืม
พอสุขภาพจิตดีไปด้วย
อ่า
อืม
หน้าตาอะไรอย่างนี้มันก็
แล้วคุณออกกำลังกายอะไรบ้าง
ดูผ่องใสไปด้วยชอบเล่น extreme หน่อย
ครับ
ค่ะ
สเก็ตบอร์ดเริ่มแบบอุ้ยโตละเริ่มไม่อยากไปกระโดดกระเด้งละดำน้ำ
อืม อืม อ่
อืม
คุณลีดำน้ำ
ามีไปดำน้ำมี
scuba diving
<laughs>
ดูแลผิวยังไงไปดำน้ำมันต้องผิวโดนแดด
อืมขาวขาวหยวกเลย
อันนี้ผมพูดตรงๆแบบถ้าจะหมั่นไส้ก็หมั่นไส้กันไปเลยนะผมเป็นคนไม่เคยทาครีมกันแดดเลยในชีวิตนะ
โดนเดิด อ่า อ่า
ค่ะ
จริงเหรอ
เพราะว่าผมแพ้
กรรมพันธุ์มา
ไอ SPF
อ่าฮะ
ค่ะ
คือทาปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกแบบ
คัน
ระคาย
คัน
ผื่น
เคืองครับ
ไม่แล้วคุณอยู่ในวงการมากี่ปีละ
ผมถ่ายโฆษณาตัวแรกในชีวิตเนี่ยตั้งแต่ผมยังไม่ขวบเลยอ่ะ
ไม่ขวบเลย
ใช
เอออ๋อใช่เอ้ย
่
เออเออ
เคยเห็น
ผมถ่ายโฆษณาผ้าอ้อมพอประมาณ2ขวบเริ่มถ่ายเป็นแยมสตรอเบอรี่ประมาณ 3ขวบ
เออเออ ครับ
อืม
เบสฟู้ด
อันนั้นน่ะจำได้
เบสฟู้ดจำ
อะไรเงี้ยใช่
เลย
ได้
ครับใช่
อันนั้นจำได้
อ่า
2-3ขวบจากนั้นมาก็เริ่มมีคนติดต่อมาเรื่อยๆจนถ่าย
ครับ
ค่ะ
โฆษณาต่อเนื่องมาจนสัก10กว่าขวบเนี่ยก็เริ่มถ่ายหนังสือวัยรุ่นแล้วพอตอนประมาณอายุ14ครับไปเล่นหนังวัยรุ่น
หนังวัยรุ่นเออหนังวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น
หนังนักเรียนใส่กระโปรงใส่กางเกงนักเรียนกันอย่างนั้นใช่
อ่า
เดี๋ยววิธีดูแลพี่โดมอย่างที่เราทราบกันคือเป็น
เออ
มนุษย์วิตามินแบบนี้อยู่
คือเหมือนกับภาพลักษณ์ของผมเนี่ยค่อนข้างจะออกไปว่ากินดูจริงๆแล้วเกินจริงเหมือนเกินกว่าที่ตัวเองกินจริงๆไปเพราะด้วยความตัวเองไปถ่ายคลิปแล้วดูโอ้ยกินเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีการหยุดนะอยากจะเตือนน้องๆเหมือนกันเดี๋ยวไม่ไป
อ่า อ่า ครับ อ่า ไม่ใช่กิน
ไม่ใช่
กินต
ตลอด
ไม่กะ
ับไตพังอย่าง
เออ
ค่ะ
นี้ยุ่งเลยใช่คือ
เออ
เคยตรวจสุขภาพไหมว่ามันทุกอย่างมันปกติ
ผมตรวจตลอดตรวจตลอดตรวจตลอดครับผมก็จะมีอย่างเดียวก็คือผมเนี่ยเม็ดเลือดขาวเนี่ยผมต่ำกว่าเม็ดเลือดแดงประมาณ10,000กว่าเซลล์นะ
อ
เหตุจากการที่
อ๋อ
ื
กินยาแก้อักเสบเยอะตอนเด็กเป็นโรคทอนซิล
ม นั่นหมายถึงจะป่วย
อ๋
อักเสบ
ง่ายกว่าคน
อ
ป่วยง่ายกว่าคนปกตินิดนึงครับตลอดก็คือเหมือนว่าบางทีร่างกาย
ปกติ ค่ะ
weak ๆไปเจอคนที่เป็นหวัดเป็นอะไรเงี้ยเราจะติดง่าย
ครับติด ง่ายกว่า
ตรงนี้ก็เลยต้องกินวิตามินบางตัวฮะ
เขาไม่ได้หล่อหรือว่าดูดีอย่างนี้เพราะวิตามินอย่างเดียวนะ
ครับ
ครับ
เอ้ยเขามีอาหารเสริม
อะไรฮะ อะไรฮะ
อะไรเอ่ย่
นี
เจ๊งแวง
อันนี้โอ้โห
โอ้ โหอัน
อันนี้
อันนี้อาหารเสริมอะไร
นี้
อาหารเสริมของคุณเหรอ
ฮะเนี่ยมะขามจี๊ดจ๊าดคุณกินทุกวันเหรอ
เสริมสมรรถนะในการทำงานนะ
หมายความว่าไงครับหมายความว่าไงคุณกินแล้วคุณคึกอย่างนี้เหรอ
กินไปหยีปากหยีปากไป
กินแล้วมันแก้ง่วงไง
อ๋
มันแก้ง่วงอร่อยมาก
ไม่ด
ออันนี้กลับมาเรื่องงานนิดนึง
ี
ฮะ
อย่างเรื่องแบบพวกงานพรีเซนเตอร์พวกอะไรพวกเนี้ยคุณมีกำหนดไหมว่าคุณปีนึงคุณจะรับกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม จริงๆไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่า
อืม
เรากำหนดว่าสินค้าตัวไหนที่ passion เหมือนกันครับพี่
ค่ะ
อ่า
คือถ้าเรามองว่าเขาเอาเงินมาให้เราเยอะๆ
อืม
ครับ
แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราไม่อินกับสินค้าอันนี้พูดตรงๆเลยนะเราปฏิเสธเงินไปเยอะเหมือนกัน
อ่า
ค่ะ
อ๋อ
บางตัวมันไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวเรา
อืม
มันไม่ใช่ตัวเราแล้วมันไม่ได้ส่งเสริมภาพลักษณ์ในระยะยาวของเรา
อ่า ครับ
คือทำโอเคเราอาจจะถ้ามักง่ายหน่อยก็ได้เงินเร็ว
อืม
อ่า
แน่นอนเล่นๆไปทำโกยๆไป
เออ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 
ไม่เป็นไรแป๊บ
แต่ท้ายสุดแล้วสินค้าดีๆก็จะ หนีไปหายไป
หายไป หมายถึงว่าเราก็ต้องเลือกตัวสินค้าด้วยว่าต้องเป็นสินค้าที่ดีถึงจะเหมาะกับเรา
ผมว่าต้อง มาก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  มากมาก
ถึงวันนี้เคยนับไหมว่าคุณมีพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์ให้สินค้ากี่ตัวแล้ว
โอ้
หลายร้อยเหมือนกันนะ
หลายร้อย
หลายร้อยหลายร้อยถ้าสังเกตดีๆนะดูโดมจริงๆนะพรีเซนเตอร์ผมไม่ได้เยอะมากผมพยายามเลือกนะตอนนี้เพราะด้วยความที่อายุเราก็โตขึ้นมาเยอะ
ฮะ ครับ
ค่ะ
ละ
ครับ
ควรจะเลือกสินค้าที่มันเป็น worldwide เพราะว่า range ของอายุใน
ครับ
international market เนี่ยมันค่อนข้างจะมันอยู่ได้ยาวกว่า
อยู่ได้ยาวกว่า
ค่ะแน่นอน
เออหลิวเตอร์หัวอยู่ถึงเท่าไหร่ละ
โอ
โอ้โหเจ็ต้ลีนี่
ตอนนี้
เออ60 50
เตะกันจนหน้าเหี่ยวเลยนะตอนนี้เจ็ตลีเนี่
เออ
<laughs> พี่แล้วพี่โดมเคยแบบว่าได้รับการทาบทามไป
ย
อยู่ตรงนั้นบ้างไหมคะแต่ยังไม่เลือก
เยอะเลยครับ เยอะเลยครับตอนนี้ กำลังจะมีแล้วกำลังจะมีใช่กำลังจะไปเล่นหนังอยู่ครับ
ว้า อะไรอยู่แอบแง้มๆอยู่
เป็นหนังฮ่องกงครับ
เรา
Go
ใช
เป็นกำลังใจอีกห่นึ่งความภูมิใจ
inter congratulation
ขอบคุณครับ
อีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทย
เออ แน่นอนผม
ฮ่องกงหนัง
ค่ะ
จะเอาใจช่วยให้คุณแต่ผมกำลังสงสัยอยู่ว่าตรงนี้เป็นส่วนที่งานที่เข้ามาให้เราเลือกแต่ว่าในการที่คุณทำเหมือนทำแผนการตลาดของตัวเองอย่างพวกโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยใครเป็นคนคิดให้คุณเนี่ยหรือคุณคิดเอง
ฮ่องกง ขอบคุณครับ ครับ ใช่ ผมโดมเองเลยครับโดมเองคือ
เหรอฮะช่องทางของคุณมีอะไรบ้างที่คุณทำอยู่ปัจจุบันนี้
ก็ทั่วไปเหมือนชาวบ้านก็เลยครับ
ครับ
YouTube
YouTube Facebook
YouTube
Twitter
Twitter
Instagram
Instagram
Instagram แต่โดมอาจจะพิเศษมานิดนึงมีแอปของตัวเองด้วย
Social Cam อ๋อมีแอปพลิเคชัน
เออแอป
มีแอป
เออเออ
โดมออนไลน์
iPhone ของตัวเองใช่ก็ยัง
เออ
ค่ะ
develop แอปอย่างต่อเนื่องของเทศเลยนะครับ
แล้วในแอปของคุณมันจะมีฟีเจอร์อะไรบ้าง
เออมีอะไรบ้างอ่ะ
ที่มันๆสนุกสนุกไม่เหมือนชาวบ้านอาจจะเป็นการถ่ายรูปคู่กับผมแล้วมาอัพแชร์กันมาประกวดกัน
ครับ อ่า
ถ่ายรูปคู่ยัง
อ๋อหมายถึงว่า
แล้วจัด
ไง
ไง
ก็คือเราจะมี template ครับเป็น template ที่แบบอัพ
อ๋อ template นู่นคู่หน้า
อ่
รูปผมแล้ว
คุณ
า
เราสามารถอัปเดตได้ทุกวันใช่เช่น
อ๋อ อ่า
อ่าโถโถ
ตื่นเช้ามาวันนี้ได้ถ่ายรูปใหม่ๆคู่กับผมครับ
อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันของคุณ
ครับครับผม
แล้วคุณวางแผนอนาคตของคุณไว้เกี่ยวกับงานว่าไงบ้าง
เบื้องหน้าคุณต้องทำต่อไปนะเพราะตอนนี้ถ้าเอาจริงๆแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเป็นเงินหลักแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากไองานที่ไปเมืองนอกเนี่ยกำลังจะมี
ครับ
product ของตัวเองที่แบบเกี่ยวกับร่างกายตัวเองเนี่ยแหละครับ
เกี่ยวกับ อ๋
ฮะ
ใช่ไว้อาจจะใช้ดื่มใช้กินใช้ทาอะไรแบบนี้ใช่
อ
เครื่องดื่มโดมปกรณ์ลำ
ดื่มกินทาในเวลาเดียวกัน
<laughs> เดี๋ยวลองดูกำลังจะบอกมาไม่ได้ฮะ
<laughs> ดื่มโดมปกรณ์ลำ
รอไม่ได้ตื่นเต้นหรอก
แต่กำลัง develop กัน
เออ
แล้ว
อยู่
หมายถึงเฉพาะหนุ่มๆหรือว่าสาวๆด้วย
เป็นยูนิเซ็กเลยได้หมดเลยครับทุกคน
ยูนิเซ็กได้หมดเลย
เพื่อ
ใช่
อ่ะลอง
สุขภาพ
เพื่อสุขภาพครับ
อุดหนุนกัน
โอเค
แน่นอนเพื่อสุขภาพ
ลองอุดหนุนกัน
แต่ตอนนี้คุณมองว่าคุณอยากจะมีครอบครัวไหม
อยากมีมาก
เราไม่ได้พูดถึงคนปัจจุบันนะเราพูดถึงว่าแอสตัว
คือใช่
ทั่วไ
คุณเองอ่ะ
ครับถูกต้องเลยครับคือด้วยความไม่พูดแบบดาราเพราะตัวเองเนี่ยเรา
ป
เออ
ไม่มองว่าตัวเองเป็นดารานะคบใครเนี่ยเราเปิดเผยตลอด
ครับ
ไม่เคยมีมาคบแล้วบอกเป็นเพื่อนบอกอะไรอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ไม่มี
ใช่แต่ทีนี้เนี่ย ในเมื่อเรายังไม่แต่งงานนะผมมองว่าเราก็มีโอกาส
มันก็ยังมีโอกาส
ที่จะ
ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ศึกษากันให้ดี
ค่ะ
ครับ
ที่สุด เพราะว่าถ้าเกิดเราแต่งกันไปแล้วเนี่ยเกิดมีลูกมี
อืม
โอ้ไม่ได้
ปัญหาขึ้นมาใช่ไหมครับ
หนักกว่า
ใช่ก็จะหนักกว่าและเมื่อตัวเองพร้อมเนี่ยก็อยากจะ
ครับ
มีครอบครัวมีลูก
พร้อมแล้วนะพี่เลี้ยงพร้อมแล้วยัง
อยาก
มีการ
พร้อมแล้วเหรอ
<laughs> พร้อมเลยค่ะ
มีการกำหนดอายุไว้ในใจไหม
ผมว่ายังไงต้องไม่เกิน 40 ผมมองว่าอาชีพอย่างเราเนี่ยถ้าในมุมถ้ามองแบบอาชีพนะไม่ได้มองดารา งานของผมมันไม่แน่นอนใครจ้างไปตรงไหนก็ไปตรงนั้นใช่มันเป็นอาชีพรับจ้างอ่ะ
ค่ะ ต้อง ค่ะ
เออ
กึ่งๆใช่ไหมฮะ
คือเราก็ต้องไปทำงานให้เต็มที่เขาบอกว่าเดี๋ยวมีเพื่อนรักมานั่งคุยกันด้วย
ถูกต้อง
อ๋อใช่
ใช่ใช่มี
ไป
ไป
ฮะคู่ซีเลยฮะ
ช่วงหน้ามาดูกันว่าหล่อๆแบบนี้เขารักเขาห่วงอะไร
นี่อะไรนี่อะไรของคุณเนี่ยคือคุณสะสมของพวกนี้เอาล่ะผมมีคนมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยมานี่มา
Swing baby oh crazy
สนับสนุนโดย น้ำดื่มตราสิงห์ AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
คู่ซี้ตีเนียน คู่ซี้ตีเนียน
เอาละครับ เรามาดูนี่อะไรนี่อะไรของคุณเนี่ยคือคุณสะสมของพวกนี้ฮะ
ผมสะสมแว่นนะอย่างบางอันอย่างเงี้ยก็เป็นวินเทจเลยนะ
อ๋อ คือคุณชอบใส่แว่นอันไหนที่คุณชอบที่สุดเลย
70 เลย แว่นญี่ปุ่น ก็เป็นธรรมดาเลย Ray-Ban ปกติง่ายๆ
Ray-Ban
อันนี้ก็บิดบิดแล้วงองอแล้ว
หยิบง่ายอะไรอย่างงี้
Aviator ครับ
แล้วก็อันนี้ใส่บ่อยแว่นขับจักรยาน เพราะว่า
ตอนนี้ปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานต้องใส่
ทำไมเขาต้องใส่แว่นอย่างนี้ด้วยคะ
มันต้องใส่กันแมลงตอนกลาง
แมลงครับ
อ๋อ
คืนไง
ใช่
แล้วคือตอนนี้คุณก็บ้าปั่นจักรยานเหมือนกันใช่ไหม
อันนี้ บ้ามากบ้ามากใช่
เหรอแล้วนี่คือรองเท้าของคุณ
รองเท้าใช่รองเท้าผมเป็นคนสะสมรองเท้าครับผม
นี่คือ
ครับ
ชอบรองเท้ามาก
โอ้โหลีลา
อ๋อนี่รองเท้าปั่น
เนี่ย
อันนี้รองเท้าปั่นจักรยานเขา
จักรยาน อันนี้ปั่นโอ้เนี่ยอันนี้ใส่เดินไม่ได้นะเดินไม่ได้
โอ้โห เดินแล้วลื่นล้มเลยเนี่ยนี่เขาเรียกว่าสไตล์อะไรฮะคุณไอ้ที่มีหนามหนาม
มันเลย อันนี้ เป็น John Varvatos ครับเป็นรุ่น Limited Edition ของ Converse
นี่เหรอกำลังฮิตนี่ New Balance อยู่ดีก็กลับมาฮิตใหม่นะคะ
ใช่ครับ
เอาล่ะผมมีคนมาเซอร์ไพรส์คุณด้วย
ฮะ
มานี่มา
แม่ก็นึกว่าฝาแฝดที่ไหน ที่แท้ก็หนุ่มก้องกรุณนั่นเอง
ที่เขาบอกว่าเป็นแบบว่าพี่น้องฝาแฝดพลัดหลงมา
ฝาแฝดกันฝาแฝด
คุณก้อง
จริงเหรอ
ใช
กรุณ
โดม่กล้องโดม
หลงมา
ช่วง
กล้อง
จากไหน
นี้เราไม่ได้เป็นฝาแฝดอย่างเดียวเรามีผลงานจะทำร่วมกันด้วยนะฮะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ featuring กันเหรอคะ
ใช่ คุณก้องเขาม
ใช่ครับ
ผลีงานนี่เป็นผลงานเกี่ยวกับอะไรครับ
คือจริงๆเนี่ยก้องเขามีคอนเซปต์ครับเขามีเรื่องหนึ่งคือ
ครับ อืม
เขาไปคลิกกับคำว่า swinging
อืม
คุณนี่มีเพราะว่า
swinging คืออะไร
คือคำว่า swinging เนี่ยเอาจริงๆมันไม่ใช่ว่าเป็นคำที่ทุกคนจะคิดว่า
เซ็ก
ดู dirty อย่าง
ใน
swinging
เดียวไม่ใช่
คือคำว่า swinging หมายถึงการแบบสนุกสนานโยก
ค่ะ
โยกย้ายสวิงกันสวิงกัน
ย้าย สั่นแบบนึกออกว่าแบบคือแบบโย
คือเพลงเขาเป็นเพลงสนุกครับเป็นเพลงสนุกเป็นเพลงสนุกเป็นเพลง
อย่างเงี้ย เพลงสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ชวนมาเต้นรำ
สนุก
เรามาเต้นกันดีกว่าอะไร
กันว่างั้นเถอะ
เออคอน
อย่างเงี้
มาเต้น
เซ็ปต์น่า
ยครับ
กันดีกว่า
สนใจนะน่า
ใช่
ครับ
ฟังดี
อืม
ครับ
ใกล้ใกล้จะปล่อยเพลงแล้วใช่ไหมคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วก็
แล้วพี่โดมมีส่วนร่วมอะไรกับงาน
ก็ไปช่วยแจมร้อง
คุณเป็นโปรดิวเซอร์ให้เขาหรือไปร้องเขา
ไม่ฮะไปร้องช่วยแจม
ไปลองด้วยกัน
ใช่ครับ
โปรดิวเซอร์จะเป็นโปรดิวเซอร์ที่ทำงานในที่ Iconic Record คือไซ
ใช่
ครับ
มอนเฮนเดอร์สัน
อ๋อก็
อืม
ผมก็ไปแจมกับเขา
คือมาทำกันที่นี่
ใช่แล้วก็
มันจะมีท่อนที่สนุกสนุกอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็
มันจะมีแบบ swing baby
โอ้
oh crazy อะไรเงี้ย
แนวเพลงนี้เรียกว่าอะไรแนวนี้เขาเรียก
จะเป็นแบบฟังหน่อยครับเป็นฟังแล้วมีความกลิ่นเป็น
เป็นฟังหน่อยเป็นฟัง
soul นิดๆเพราะจะมีพวกเครื่อง
อืม
brass เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มีเครื่องดนตรีเยอะ
มีเครื่องเป่
ใช
มีอะไรใช่ค่รับผมบิ๊ก
ครับแล้วก็
คุยกันอยู่พี่ลิแอบสังเกตเห็น
แบน
ครับ
สองหนุ่มเนี่ยเขามีอะไรหลายอย่างคล้ายๆกันนะ
ไม่คือต้องมีธีมในการแต่งตัวเราไหมผมอยากรู้อย่างคุณ
ใช่ครับ
ขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่ค่อยมีนะ
คือผมเป็นคนสนุกกับการแต่งตัวนะผมชอบตื่นมาผมจะ
เออ
enjoy เหมือนกับเราได้แบบเริ่มเหมือนเรามี
คิดละ
frame canvas ว่างๆอยู่ทุก
อืม
อ่า
วันแล้วเราก็พร้อมที่จะประดิษฐ์
อืม
ใส่ลงไปให้วัน
มันเข้ามา
เออ
นี้จับวัน
เด็กเข้าไป
มีนะสนุก
นี้ใส่นั้นอย่างงู้น
ใช่ผมสนุก
อ่ะ
ใช่
ใช่
คุณก็เหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันด้วยครับ
ประมาณนั้น
เออนี่เป็น
คือผมชอบ
ดูซี่ใส่หมวกเหมือนน่ารักนี่อันนี้ใคร
แต่งตัวอะไรเงี้ย
ฮะ
ให้มาใครถักให้มาคะ
ถักเองฮะ
อ๋อไม่ฮะนี่ถักเองฮะ
ใช่อยู่บ้านนั่ง
นั่ง
มีเครื่องอย่างนี้ก็มีเครื่อง
นั่ง knitting
บิ๊กนิดบิ๊กนิดไปเรียน
นั่ง meeting อยู่
เออ
เออ
อะไรที่ทำให้คุณสองคนสนิทกันเรื่องการ
จริงๆ
เริ่ม
แต่งตัว
ก็เหมือนผม
จากอะไร
นี่ด้วยไหม
ว่าจริงๆเป็นเหมื
คุยกันรู้เรื่องจากอะไรคะ
อนเพื่อนๆมากกว่า
ครับ
เพื่อนกลุ่มเดียวกันน่ะ
อย่างเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
ไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน
หน้าคล้ายกันเขาบอกคุณเป็นฝาแฝดกันนะสมัยก่อน
เออ
ไม่ก็ไลฟ์สไตล์เหมือนแบบเอาก่อนชอบเล่นสเก็ตบอร์ดใช่ไหมชอบแต่ง
เออ ครับ
คล้ายๆกัน
ตัวชอบเพลงชอบดีเจ
นะ
ผู้ชายมีแบบ
กล้องเขา
ดีนะ
ทะเลาะกันบ้างไหมคะในกลุ่มเพื่อนทะเลาะกันไหม
บางทีก็มีงอนๆนะกล้องก็จะขี้งอน
ไม่ได้งอนเลยฮะแต่ว่าบางทีเนี่ยต้องเข้าใจประกรณ์นะฮะว่าประกรณ์ก็เป็นคนที่สไตล์ว่าเวลานัดอะไรแล้วชอบเป็นนินเขาจะมีฉายาว่านินจา
ยุ่ง เบี้ยวเหรอ
อ๋อปาระเบิดควันซึม
ปาระเบิดครับปุ๊บหายตัวชิ่งเลย
โทรศัพท์ไม่รับหายเลย
หายตัว
แล้วทำไมคุณไปชิ่งเพื่อนแบบเนี้ย
ไม่คือมีช่วงหนึ่งอ่ะกล้องเขาจะเป็นเหมือนแบบเขาจะเศร้าๆหน่อยมีช่วงดราม่าอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
เฮ้ย rock star เขาต้องมีดราม่า
ทำให้ เขาจะโทรหาทุกคนเขาจะโทรหาทุกคนโทรเช้าโทรเย็นเฮ้ยยังไงทำไร
เหรอ เออ
ใช่
เออ
เฮ้ยมีอะไรขี้
ขี้เหงาขี้เหงาขี้เหงาเป็น
เหงาเหงา
เหงา
ต้องการ
คนขี้เหงา
อะไรเงี้ย
กำลังใจ
เป็นคนขี้เหงา
ก็โทรหาพวกเราก็จะรู้กันว่าเฮ้ยช่วงนี้เนี่ยเหมือนเขานี้
ค่ะ
เพื่อนๆอะไรเงี้ย
เออ
เอาแล้วว่ะ
เราก็
ไอ้คน
ไอ้กองไม่ประชุมไอ้กองมาแล้ว
เลยหนีซะเลย
ตัวใครตัวมันด้วย
มาแล้วตอนนี้กิจกรรมที่คุณทำร่วมกันคืออะไร
ก็นัดเจอกันคุยสังสรรค์แล้วก็กินข้าว
อย่างนั้น ค่ะ
นะแต่ช่วงนี้จะเจอกันบ่อยเพราะว่าเข้ามา swinging นะฮะ
ทำเพล
swinging ทำเพลง
ที่นี่ฮะ
ง
อ๋อ featuring กัน
ใช่ใช่ครับ
featuring กันนิดหน่อย
ใช่ฮะ
<laughs>
คุณเห็นเพื่อนคุณเป็นแบบเหมือนเป็น big boss ทำค่ายเพลงของตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ผมก็รู้สึกดีใจกับเขาว่าคือโดมเขาตั้งใจอะฮะคือเวลาเขาทำอะไรเขาสุดแล้วสุดจริงๆคือเขาสร้างทุกอย่างในตัวเองไง
ครับ อ่า อ่า
คือเราภูมิใจแทนเขาอะว่าแบบเขาแบบนึกออกป่ะเราอยากมีกิจการอะไร
ครับ
แล้วเขามาได้ถึงขนาดนี้
เออ
แล้วคือจากเป็นเพื่อนมาก่อนแบบ
อืมเที่ยว
เจอ
เฮฮา
เล่นอยู่ด้วย
กันเที่ยว
สนุกสนุก
กัน
เล่นอย่างเดียวเลยตอนนี้เขากลายเป็นผู้บริหารเป็น
อ่า
CEO
โอ้
คือ เวลาผมโทรมาเนี่ย
อันนี้น่าภูมิใจหรืออิจฉาเดี๋ยวกัน
เออต้องติดต่อเลขา
ต้องติดต่อเลขาอะไรอย่างเงี้ยมัน busy
บ้าพี่เหรอวะไม่เคยเลย
ดีใจดีใจแทนเขาใช่เห็นเขาตั้งใจแบบ
นัดคิว เออ อืม
แล้วเห็นเวลาเขาเนี่ยเวลาเราเอาลง Instagram ก็แบบทำถึงตีหนึ่งแบบทำงานแต่
โอ้
อ่า
จริงๆไม่รู้ตอนนั้นคือแบบ
เออนั่งอะไรอยู่หรือเปล่า
ยังไงวะเนี่ย
โอเค
ใช่
แล้วคุณเห็นเขาเป็นนักร้องเต็มที่ตอนนี้รู้สึกเป็นไงบ้างอะ
ขนาด
ผมก็ภูมิใจนะคือกล้องเนี่ยเขาเป็นคนมีความฝันแล้วก็เขาพยายามจะทำให้ถึงฝันของเขาเขาก็มุ่งมั่นมานะจริงๆหลายๆคนบางทีเราก็ถามบอกเฮ้ยที่บ้านไม่อยากให้ไปช่วยงานเหรอเขาบอกจริงๆก็ตรงนั้นมันรอเขาอยู่แล้ว
เหมือนตอนนั้นเจอกันนะ
เขาขอไปถึงฝันก่อนพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันว่าอย่างน้อยสิ่งที่เขารักที่เขาฝันเนี่ยมันสำเร็จ
ทำเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าทำได้
นี่ก็มีซิงเกิลใหม่
อืม
ที่มาลุยด้วยกัน
ค่ะ
วันที่เขาบอกว่าเขายังอยากทำซิงเกิลอยู่เราก็ยังแปลกใจนะบอกเฮ้ยเอาอีกเหรอลุยอีกเหรอ
เป็นยังเออ
อืมอืม
บอกเฮ้ยทำเราก็พร้อมที่จะช่วยเต็มที่บอกได้เลยเว้ยเดี๋ยวมาฟงมา
อืม
feat กันมาอะไรเต็มที่ครับ
นะครับผมและอีกหน่อยไปทำธุรกิจที่บ้านแล้วพี่จะไปหานะจ๊ะ
ได้ครับ
โอเควันนี้สนุกสนานมากๆนะครับนะขอบคุณโดมมากๆแล้วขอบคุณก้องมากๆที่มา
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับลิ
ครับ
ค่ะ
เป็นแขกรับ
ผม
ครับ
เชิญพิเศษให้กับเรา แล้วก็ได้เห็นโดมแบบมีธุรกิจที่แบบโอ้โหเป็นธุรกิจที่เขาฝันมาเลย
ใช่แล้ว
แล้วก็มีผูกพันมานาน
ใช่อันนี้ฝันเหมือนกันนะ
ภาคภูมิใจครับภาค
อืม
ครับ
ภูมิใจมากๆวันนี้มีความสุขมากๆขอบคุณโดมมากๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
เช่นกันนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณก้องด้วยครับ
ขอบคุณกอง
ครับขอบคุณ
ได้ครับ
ที่มา
ด้วยค่
ครับขอบคุณค
เป็นแขกรับเชิญให้เรา
ะ
รับขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วนะคะกับคู่ซี้ตีเนียนอาทิตย์หน้านะคะมาลุ้นกันว่าจะพูดคุยกับซุปตาคนไหนเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งแบบนี้ค่ะ
ครับผมแล้วหรือใครนะครับอยากจะติดตามเรานะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ Facebook ของเรานะครับ /คู่ซี้ตีเนียนมาบอกว่าอยากจะให้เราไปเนียนกับใครไปสนุกที่ไหนก็เข้ามาพูดคุยกันครับ รวมถึงติดตามเราได้นะครับทางแอปพลิเคชันของเราเราก็มีแอปพลิเคชันเหมือนกันนะฮะดูทีวีแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถดูรายการย้อนหลังได้
เหรอฮะโอ้โห
แล้วก็เข้ามาพูดคุยติชมกันได้ครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาทิตย์นี้บุกไปตีเนียนกับนางเอกสาวหน้าหวานวิววรรณรส
ตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยวิวเนี่ยซิลหนุ่มๆไปแล้ว3 รายด้วยไง
โอ้ย จะจริงแค่ไหนในคู่ซี้ตีเนียนบ่ายโมงครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ สนับสนุนโดยน้ำดื่มตราสิงห์
เขาเป็นคนมีฝีมือครับ
ก็
ตอนแรกก็เกรงค่ะ เพราะว่าพี่โดมแบบเหมือนเป็นซูเปอร์สตาร์เนอะ
แต่ไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นคนที่แบบว่ามีคุณภาพมาก
เป็นพี่ชายที่แสนดีของพวกเรามากนะ
คู่ซี้ตีเนียน